เดี๋ยวเจ้ผมต้องให้พี่เขาไปส่งเอกสารให้ผมเนี่ย
ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าความหิวของฉันเลยนะโต้งานที่ทำอยู่ยังมากไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวจะหางานเพิ่มให้เนี่ย
มาสมัครงานครับผม
พอดีเลยบริษัทเราอ่ะกำลังต้องการพนักงานเพิ่มอยู่พอดี
แล้วผมเริ่มงานได้วันไหนอะครับ เริ่มวันไหน เริ่มกี่โมง เลิกกี่โมง แล้วผมต้องทำอะไรบ้าง
เริ่มงานอ่ะวันนี้อ่ะก็เริ่มงานได้เลยส่วนเข้างานนะก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็เลิกงานอ่ะห้าโมงเย็นเงินเดือนอ่ะก็อยู่ที่หกพันบาทงานอ่ะก็ไม่มีอะไรมากเช้ามาก็ซื้อน้ำเต้าหู้อ่ะต้องโกะอ่ะมาหนึ่งชุดกวาดขยะถูพื้นทิ้งขยะตรงนู้นล้างห้องน้ำก็ช่วยถ่ายเอกสารเห็นฉันทำอะไรอ่ะก็มาช่วยนิดๆหน่อยๆงานแค่เนี้ยง่ายๆมากส่วนตอนเที่ยงอ่ะก็คอยดูว่าฉันอยากกินอะไรเธอก็คอยไปซื้อให้แค่เนี้ยทำได้เปล่า
เฮ้ยผมมาสมัครเป็นพนักงานส่งเอกสารไม่ใช่แม่บ้าน
เราอ่ะมันบริษัทเล็กๆที่กำลังจะโตงานเยอะหน่อยก็ช่วยๆกันก่อนเธอเห็นไหมอ่ะคนอื่นเขาอ่ะงานก็ล้นมือกันหมดแล้วเนี่ยทำไปก่อนเถอะนะวันหนึ่งอ่ะบริษัทโตขึ้นมีเงินเยอะขึ้นอ่ะค่อยจ้างแม่บ้านเนาะตอนนี้ทำไปก่อนไปไปไป
โอ้ก็ได้เงินเดือนต้องหกพันอยู่ ช่วงนี้งานหายากๆอยู่ กี่งก
โอ้ยพี่ไปเช็ดที่อื่นดิผมทำงานอยู่เนี่ย
เฮ้ยขอโทษนะน้อง งานเยอะนะเนี่ย เงินเดือนก็น้อยอ่ะ ไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยดิพี่อยู่ที่เนี่ยงานก็เยอะแล้วเงินเดือนผมนะเดือนเดือนอ่ะจ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ากินจนไม่เหลือจะซื้อกางเกงเลยดูกางเกงผมดิพี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใส่ขาสั้นมาทำงานเนี่ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอน้อง
ก็ใช่สิพี่นี่ดีนะพี่มาทำงานเนี่ยพี่รู้ไหมเมื่อก่อนไอ้หน้าที่ที่พี่ทำอยู่เนี่ยของผมทั้งนั้นเลยเนี่ยต้องทำทั้งเอกสารต้องทำทั้งกวาดบ้านถูบ้านเนี่ยดีนะพี่มาทำงานเนี่ยแบ่งเบาภาระผมได้เยอะเลยเนี่ย
แล้วทำไมยังทนทำงานอยู่อะเนี่ย
อ้าวพี่ก็รู้ไม่ใช่เหรอช่วงนี้มีทั้งโรคระบาดมีทั้งภัยพิบัติน้ำท่วมอีกอย่างบริษัทเขาก็ปลดพนักงานกันเยอะแยะงานยิ่งหายากๆอยู่ผมไม่กล้าลาออกอะภาระผมก็เยอะพี่
อืมสู้ๆน้อง เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนผู้จัดการใหม่ละ
ครับครับ
เดี๋ยวอะไรอะไรก็ดีขึ้นนะพี่ไปทำงานแล้ว
โอเคโชคดีพี่ทำงานดีๆเปลี่ยนผู้จัดการใหม่พี่เขาไปเอาอะไรมาจากไหนเนี่ยใครเขาจะเปลี่ยนผู้จัดการเนี่ย ครับ
หิวอ่ะ เกม เกม มานี่หน่อย
ครับครับ มีอะไรอะครับ
เดี๋ยวไปซื้อของเซเว่นอะมาให้ฉันกินหน่อยสิ ฉันหิวมากเลยไม่มีแรงแพ็คของแล้วเนี่ย
ครับครับได้ครับ
เดี๋ยวเจ้ผมต้องให้พี่เขาไปส่งเอกสารให้ผมเนี่ยที่สำนักงานใหญ่เขาเร่งมาแล้วเนี่ยด่วนด้วยเจ้
ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าความหิวของฉันเลยนะโต้ง งานที่ทำอยู่ยังมากไม่พอใช่ไหม จะหางานเพิ่มให้เนี่ย
โอ้เจ้ทุกวันนี้ผมก็ทำงานล่วงเวลาอยู่ทุกวันแล้วเนี่ยโอทีก็ไม่ได้เจ้
เป็นแค่ลูกน้องอ่ะ ห้ามบ่นทำงานไปสิ ผู้จัดการสั่ง เข้าใจไหม
ครับครับครับเจ้
แล้วเนี่ยยืนอยู่ทำไม ไปซื้อของสิหิว
ครับครับได้ครับได้ครับ
โอ้ ไม่ได้ดั่งใจเลยสักคน
มาแล้วครับของที่สั่งมาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับ
เอาวางไว้นี่แหละ แล้วก็เนี่ยรีบไปล้างห้องน้ำหน่อยสกปรกไม่ไหวแล้วเนี่ย
ครับได้ครับ ได้
ได้ครับได้ครับ
รีบไปเลยรีบไปเลยงานรออยู่เพียบ ไป
ครับครับครับ ได้ครับ เจ้ เมื่อกี้สำนักงานใหญ่เขาโทรมาเนี่ยเขาบอกทำไมเราไม่ส่งเอกสารให้เขาเนี่ยแล้วดูเขาจะโกรธมากเลยนะเจ้
โกรธก็โกรธไปสิ ไม่ใช่ความผิดฉันสักหน่อย เกมนั่นแหละมันไปซื้อของช้า ถ้ามันไปซื้อของเร็วๆ มันก็มีเวลาไปส่งเอกสาร ไม่รู้ด้วยหรอก อ้าว มาแล้วเหรอ แล้วไหนน้ำเต้าหู้ล่ะ บอกว่าให้ซื้อมาทุกวัน รู้ไหมเนี่ยว่าถ้าท้องฉันว่างอ่ะ ฉันทำงานไม่ได้นะ แล้วก็แหม แต่งตัวซะหล่อเชียว เป็นเด็กส่งเอกสารนะไม่ใช่ผู้จัดการ เฮ้ย
เจ้เจ้ใจเย็นเจ้ เขาไม่ใช่พนักงานส่งเอกสารแล้วเจ้
มันไม่ใช่พนักงานส่งเอกสารแล้วมันจะเป็นอะไร มันจะเป็นผู้จัดการเหรอ
ครับเจ้
จะมาเป็นผู้จัดการได้ไง ก็ฉันเป็นอยู่เนี่ย
โต้งคุณไปหยิบใบลาออกให้บีหน่อยสิ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิคุณใจเย็นก่อน
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วคุณบี คุณน่ะเขียนเรื่องขอเบิกงบนู่นนี่นั่นไหนจะติดแอร์ได้พัดลมจ้างพนักงานเยอะแยะมีคนเดียวผมอ่ะขอไล่คุณออก
อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ผมไม่ไล่คุณออกก็ได้แต่คุณน่ะต้องทำงานในบ้านของบริษัทเนี้ยทั้งหมดเลย คุณจะอยู่ต่อไหม
ออกก็ได้
สำหรับคุณนะผมขอบคุณคุณมากเลยที่คุณตั้งใจทำงานเพื่อบริษัทของเราอย่างเต็มที่และผมจะขึ้นเงินเดือนให้คุณพร้อมด้วยโบนัสเพื่อไปซื้อกางเกงใหม่ซะนะ
จริงไหมครับผู้จัดการ
จริงครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมประกาศรับสมัครพนักงานใหม่ด้วยล่ะเอาที่คุณเห็นสมควรเลย
ได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปทำงานต่อแล้ว
ครับผม สามสองหนึ่ง action
เฮ้ยผมมาสผมมาสมัครพนักงานส่งเอกสารผมมาโซสมัคร
สามสองหนึ่ง action
โอ้ก็ได้เดือนตั้งหกพันอยู่ไม่มีงานเอ้ยไม่ได้ดิ จะพูด
วันนี้เป็นอะไรไม่รู้
ฉันไม่ได้กินกาแฟ
เผ็ดใส่กาแฟแล้ว
พร้อมนะครับสามสองหนึ่ง action
ลืมไหม โอเค
แค่นี้ผมก็ทำงานล่วงเวลาทุกวันแล้วนะครับ
อะไรนะ โอเคเออ
สามสองหนึ่ง action
โอ้เจ้ทุกวันนี้ผมก็ทำงานล่วงเวลาอยู่ทุกวันแล้วเนี่ยค่าโอทีก็ไม่ได้เนี่ยเจ้
เป็นแค่ลูกน้องก็ทำไปสิ มีสิทธิ์อะไรมาบ่นผู้จัดการสั่งอ่ะเข้าใจไหม
ครับครับครับเจ้
แล้วเนี่ยยืนอยู่ทำไม ไปซื้อของสิ
ครับครับ
หิว
ได้ครับได้ครับ
ไม่ไปนู่นอ่ะ เล่นใหม่หมดเลยนะไม่ไปนู่นนะ
เออ ประมาณนี้